สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไอล่าก็จะพาชม บรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ฟินแลนด์นะคะ เอาคลิปบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ปกติแล้ว ช่วงนี้ของทุกปี ที่ฟินแลนด์ก็จะอากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ แต่ปีนี้ เปลี่ยนค่ะ ดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า ภายในอาทิตย์นี้ก็จะร้อนหน่อยนะคะ อยู่ ประมาณ 15-16 องศาค่ะ ปกติก็จะ ของทุกปีก็จะเริ่มหนาว 1-2 องศาแล้วนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าร้อนจะอยู่นานนะคะ เนี่ยค่ะ เอาบรรยากาศต้นไม้สวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ช่วงนี้ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะร่วงหมดแล้วค่ะ คงเหลือแต่ก้างแล้วนะคะ หน้าหนาวมาเริ่มจะสีเขียวเริ่มจะหายไปแล้วค่ะ ต้นไม้ก็จะเหลือแต่ ก้านสีดำไปเลยนะคะ มองไปทางไหนก็ สี ไม่ค่อยสดชื่นเลยนะคะ หน้าหนาว <laughs> ถ้ามีหิมะก็จะดูสวยไปอีกแบบนะคะ เนี่ยค่ะต้นนี้ไอล่าชอบมากเลยค่ะ สีเขาจะแบบ สีเขียว สีส้ม ดูไกลๆแล้ว ดูแบบสวยอะค่ะ ชอบฤดูนี้มากเลยค่ะ เพราะว่า มองไปทางไหนแล้วต้นไม้เหมือนเขามีสีสันของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ใบไม้ก็ร่วงเยอะ มันก็จะดู ถ้าดูไปอีกแบบมันก็สวยอะค่ะ ดูไม่รก สำหรับไอล่านะคะ <laughs> ดูต้นนี้ก็ออกสีแดงสวยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดแล้วก็ ไม่หนาวมากนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็ สวยงามกับใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวมาก็จะหิมะแล้วค่ะ แต่ปีนี้ไม่แน่ใจว่าหิมะจะ มาเร็วหรือมาช้านะคะ เพราะแต่ละปีก็ บางปีก็มาช่วงพฤศจิกา บางปีก็จะมาช่วงธันวานะคะ แต่ปกติของทุกปีธันวา ก็เริ่มจะมีหิมะแล้วนะคะ แต่ปี2ปีที่แล้วนี่ คือไม่มี คือมาช้ามากเลยค่ะ จะมาก็เต็มที่ก็ช่วง มกรานะคะ เมื่อปี2ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ก็ต้องมาดูอีกทีนะคะ แต่ดูๆแล้วคงจะ ช้ากว่าทุกปีค่ะ เพราะว่าเหมือนอากาศมันเริ่มร้อน แล้วร้อนก็อยู่นานค่ะ ช่วงนี้ ช่วงปีนี้ ค่ะ นี่ก็จะขับรถ ไปร้านดอกไม้กันต่อเลยนะคะ ไปดูดอกไม้ แล้วก็ชมบรรยากาศ ข้างทางไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาส ออกมาทานข้าวนอกบ้านด้วยนะคะ เพราะอากาศดีค่ะวันนี้ ช่วงวันหยุดนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงร้านดอกไม้แล้วนะคะ ไม่รู้ดอกอันนี้ชื่ออะไรนะคะ <laughs> ไอล่าก็เห็นมันสวยดีแล้วช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ มันก็จะทนหนาวหน่อยค่ะ เรามาดูราคากันเลยค่ะ อันนี้ก็ 2.99 ยูโร นะคะ ต่อกระถางนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชม ไอล่าก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ ช่วงนี้ เข้าใจทุกคนนะคะ ที่ท้อ แต่ยังไงก็สู้ต่อไปนะคะ ค่ะ มาดูเมนูไอล่าวันนี้นะคะ ก็จะเป็น แซลมอนสเต็กนะคะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าจำชื่ออาหารไม่ค่อยได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำแดงแก้เลี่ยนนิดนึงนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ขอบคุณมากค่ะ